สวัสดีครับแอลนูแฟนเพจมาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าเช่นเดิมครับ <laughs> นี่เพิ่นว่าสุขขีมันเสมอมันนะคือเก่าอ่าฟ้าฝนปีนี้นั่นสิตกดีก็ปีกายอยู่ <laughs> เอามื้อนี้มาชี้เป้ารถขนเงินขนทองเข้าบ้านครับมาฝากมาตอนท่านผู้ชมอยู่คือเก่าเช่นเดิมนะครับนำเอารถราคาพอฟัง เอารถราคาไปใส่แบบลุยๆ ไปขนเงินขนทองเข้าบ้าน แบบชนิดบ่ต้องใส่แบบทนุถนอมครับพ่อตำตำพ่อลุยลุยนี่เมื่อนี้ครับเอาโตโยต้าไมตี้เอ็กครับ มาฝากมาตอนให้พิจารณากันเอาว่าแล้วตามเบิงชมเบิงนะครับ ว่ารถโตโยต้าเจ้าดังนี่ครับไมตี้เอ็กคันนี้ ราคาเปิดเลย สามหมื่นเก้าพัน บาทครับนี่เอาตามเบิงครับผม นี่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  มาพ้อกันเมื่อนี้ครับนี่โตโยต้าราคา สามหมื่นเก้าพัน บาทครับไมตี้เอ็กไมตี้เอ็กนี่เอามาฝากมาตอนท่านผู้ชมพิจารณากันเบิ่งนะครับสำหรับรถกระบะคันนี้เครื่อง สอง แอล ไมตี้ครับราคาพิเศษขายกันบ่แพงจำหน่ายกันราคาบ่แรงครับนี่ลักษณะหน้าตาโดยรอบเบิ่งจังซี่ครับมีตำหนิภายนอกกันอยู่เล็กๆน้อยๆครับราคากะบ่แรงนะครับมาให้ท่านผู้ชมได้พิจารณากันสำหรับรถกระบะโตโยต้าไมตี้เอ็กนี่รถคันนี้บอกเลยว่าแล่นได้ใช้งานได้ทั่วประเทศครับแต่ว่าสายหัวเผาเพิ่นจะขาดซื่อๆเลยได้เฮ็ดใหม่นี่ครับนี่สำหรับรถกระบะโตโยต้าเอาเดี๋ยวพาเบิ่งใกล้ๆซะก่อนครับเจาะลึกเบิ่งกันจ่อๆก่อนตำหนิเห็นกันแบบนี้สีสวยๆใสๆมีตำหนินะครับนี่ตรงหิมด้านนี้ฝากระโปรงครับนี่ เนี่ยท่านอาจจะได้ไปซ่อมเติมเล็กน้อยครับนี่กับตัวกันชนทั้งหน้าแบบนี้ครับนี่ตัวเล็กนะครับนี่ซุ้มล้อแห้งๆครับสำหรับท่านที่เอาไปลุยหัวลุยสวนไปเข้าหัวเข้าสวนไปแก่อ้อยแก่มันไปขนพืชผลทางการเกษตรหรือไปขนเงินขนทองนี่ครับคัดซี่สวยนะครับคัดซี่สวยๆเลยเออมาฝากมาตอนให้ท่านผู้ชมพิจารณากันไปในราคา สามหมื่นเก้าพัน บาทนี่หลังคาครับมีรอยแตกของสีนะครับมีรอยแตกร่อนของสีพอรถนี่สงสัยจอดตากแดดนานครับนะส่วนประตู เปิดให้เบิ่งภายในครับเบาะเป็นเบาะผ้าแผงข้างประตูจะมีแบบนี้ครับนี่เอามีรอยผุรอยหยังครับนี่สงสัยสิแม่นหนูกัดได้บ่นี่พวงมาลัย power โอ้บ่แม่นครับพวงมาลัยธรรมดาครับเกียร์ธรรมดาพวงมาลัยธรรมดาเบิ่งภายในครับหลังคาสะอาดนะครับหลังคาสะอาดเบาะเป็นเบาะใหญ่แบบนี้ครับนี่ นี่เป็นเบาะแบบนี้เลยนี่แหละครับด้านหิ้มประตูข้างประตูบอกเลยว่ารถคันนี้ เดิมๆครับ เป็นรถเดิมๆเลยบ่ทันเคยถืกชนข้างตำหนักมาแท้แน่นอนนี่ครับมาฝากให้ท่านผู้ชมพิจารณากันเบิ่งเด้อสำหรับรถกระบะ Mighty X Mighty X นะครับนี่นี่ครับนี่เอาลากันแดดกันฝนเอาเขาหัวเขาสวนไปขนอ้อยขนมันไปขนยางพารานี่ครับลักษณะเพิ่นเป็นแบบนี้คัดซี่สวยนะครับไม่ดุ้งไม่คดไม่งอคัดซี่สวยนะครับช่วงล่างดีนะครับหน้าไส้สำหรับท่านที่มองหารถเอาไปใส่งานหนักๆลุยๆ Toyota Mighty X นี่คันหนึ่งครับนี่ฝากไว้ให้ท่านผู้ชมพิจารณากันเบิงสำหรับรถกระบะคันนี้นะครับสีแดงแรงฤทธิ์เพิ่นว่านี่มีตำหนิครับนี่ด้านสีด้านหน้าด้านข้างมีรอยแตกเป็นเขือบจักน้อยตรงนี้นะครับน่าสีจากร่อนออกแต่ว่าคัดซี่สวยคัดซี่สวยมากครับนี่ครับเบิ่งเอาครับคัดซี่บ่มีการว่าดุงว่าคดว่างอครับคัดซี่หนาๆเลยครับสำหรับโตโยต้าคันนี้เนาะนี่ครับนี่ส่วนด้านข้างนี่จะมีตำหนิตรงนี้เด้อแก้มด้านขวาจังไปเฮ็ดสีไม่ใส่เอาครับ <laughs> นี่จังเฮ็ดสีไม่ใส่เอาครับเอานี่ครับนี่แผงข้างประตูครับมีให้เห็นกันแบบนี้ละนี่ชมเบิ่งก่อนครับพิจารณากันไปนำรถบ่ทันได้ทำความสะอาดครับใส่งานมาแบบลุยๆเป็นสภาพแบบที่ท่านได้เห็นแต่เมื่อนี้ขออนุญาตขายตามสภาพอ่าเพราะว่าเบื้องด้านข้างด้านหิมครับเดิมๆนะครับตรงนี้เดิมๆนะครับนี่บ่งบอกว่ารถคันนี้ได้เดิมแท้แน่นอนครับมาบ่ได้ถูกชนข้างหนักมาแท้แน่นอนนี่ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเปิดฝากระโปรงให้ท่านเบิ่งนะครับว่ารถคันนี้เครื่องเป็นไดเครื่องยนต์ สอง แอล นะครับเครื่อง สอง แอล ซุ้มล้อแห้งๆเลยนี่เอาเบิ่งซุ้มล้อกันก่อนดอกยางใหญ่ๆจังซี่ละอ่าใส่งานได้แบบโอ้แล่นประหยัดน้ำมันครับเครื่อง สอง แอล โลโก้โตโยต้าบ่เห็นครับแต่ว่าก็บ่เป็นหยังครับไม่ใช่สาระสำคัญ เปิดประตูโอ้เปิดกระโปรงเวลาว่าผิด <laughs> ขออนุญาตนะครับขออนุญาต นี่คำสกร นี่เครื่อง สอง แอล ดูแลง่ายครับสายหัวเผามันเก็บงานให้ครับเดี๋ยวเก็บงานให้ท่านผู้ชมคือเก่าเช่นเดิมครับเพราะว่าอันนี้เฮ็ดแบบว่าให้ติดมาซะก่อนส่วนคอมแอร์มีเด้อมีคอมแอร์ครับนี่เฮาจังไปป่าทดสอบไป test เอาเด้อมื้อนี้ขออนุญาตขายตามสภาพครับให้ท่านผู้ชมได้พิจารณาเบิงเดี๋ยวติดเครื่องให้ท่านได้เบิ่งกันพร้อมครับนี่สำหรับรถคันนี้ติดสตาร์ทให้เบิ่งนำนี่เอา ให้ครับนี่ สตาร์ทเครื่องให้ดูก่อน ว่ารถนี่เครื่องเป็นได นี่ แค่เดียวนะครับแต่ต้องได้เผาหัวก่อน อ่านี่คือการทำงานของเครื่องยนต์ เครื่องดีนะครับเสียงนี่ม่วนมากเลย ไม่ควันนะครับ เครื่องตัวนี้บอกเลยว่าบ่ควันนะครับไม่ควัน ครับเบิ่งน้ำครับเบิ่งน้ำ อืม ป่งใส่หัวอยู่ในน้ำก็ได้นี่ เอาน้ำบ่ดันนะครับน้ำไม่ดัน อืม เบิ่งเอาครับเบิ่งเอา เปิดวาล์วแล้วเนี่ยตัวนี้ครับ อืม เอา พิจารณากันเบิ่งครับสำหรับ Toyota Mighty X <laughs> เอารถคันนี้ปีใดเดี๋ยวจะเบิ่งเล่มนิดนึงครับว่าเป็นรถจดทะเบียนปี นะครับ จดทะเบียนปีสามเจ็ดนะครับ รถคันนี้เป็นรถปีสองห้าสามเจ็ด นี่ Toyota Mighty X นะครับเสียงจังซี่ละเงียบๆนิ่งๆสิครับ อืมสำหรับท่านที่มองหารถใช้งานราคาบ่แรงสภาพพอใช้เมื่อนี้มาเปิดจำหน่ายขายกันตามสภาพในราคาพิเศษเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาทครับนี่ เอาไว้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแอลนูแฟนเพจ ขอบคุณหลายๆครับ